สวัสดีครับผมลุงพันธ์บ้านสวนนะครับ วันนี้ก็จะไปปลูกต้นไม้นะครับ ที่ดอนดึงนะครับ ดอนดึง นะตอนนี้ก็เตรียมแล้วครับ ตอนนี้เตรียมนะ ไปกันเยอะครับลูกหลานไปกันเพียบ อันนี้ก็เตรียมแล้วครับ มีน้ำแข็งเสบียงครับ เตรียมเสบียง นะ อันนี้ก็เตรียมเครื่อง ของจุเจาะ ครับอันนี้ไว้ในรถก็ได้เอาไว้ในรถไว้ในรถไว้ข้างนอกกับปิวแน่ มีรถไป3คันครับ ก็จะมีเครื่องตัดหญ้าอันนี้อุปกรณ์ทั้งหมดเลยครับผม ทีมงานครับทีมงานผู้ใหญ่หมาน ส่วนคันนี้ก็เตรียมต้นไม้ครับ อันนี้มีต้นไม้ประมาณ300กว่าต้นนะ ปลูกนะครับปลูก2แถวนะครับรอบ พื้นที่นะครับ4-5 ไร่ นะครับอันนี้ครับอยู่ข้างใน เป็นต้นไม้ทั้งหมดนะครับ อันนี้คุมเรียบร้อยหมดแล้ว นี่ฮะ ข้างในนี่คือต้นไม้ครับก็จะมีต้นสัก พยุงนะครับแล้วก็ มี ก็เรียกอะไรมะค่าโมง ต้นชิงชัน นะครับก็ ประมาณนี้ครับประมาณนี้ประมาณ 4-5 ชนิดครับผมโอเคครับเดี๋ยวกำลังจะเดินทางกันครับผม ครับผมนี่ฮะเท่าที่เห็นนะครับตอนนี้ก็มาถึงดอนดึงแล้วครับเราก็ เริ่มทำการปลูกนะครับปลูกกันแล้วครับนี่ฮะ ตัดหญ้าก่อนนะครับก่อนจะปลูกก็ช่วยกันตัดหญ้าโดยรอบเลยนะครับเพราะเราจะปลูก2ชั้นนะครับ คือด้านนอกน่าจะเป็นไม้สัก นะแล้วก็ด้านในก็เป็น ต้นไม้รวมนะครับก็มีพยุงพ่อแม่พี่น้องครับผมวงศพันธ์นะครับตอนนี้กำลัง หลานเนี่ยนะครับกำลังทำการ ปลูกป่านะครับปลูกต้นไม้ครับปลูกป่า อันนี้ก็ นี่ครับขุด เป็นไงขุดยากไหมลูก ขุดง่ายเนาะ ก็แถวแรกนะครับก็จะเป็นต้นสักนะครับ จะรอดไหมล่ะฮารี โอ้โห หนูเล่นอย่างนั้นเลยอ่ะฮะ รอดอยู่รอดอยู่มันมีโคนอย่างนั้นรอดอยู่ ใช่ใช่ ครับนี่ครับไอตัวเล็กก็ <laughs> มาช่วยครับมาช่วย ตอนนี้ขุดแล้วครับ แถวแรกเป็นต้นสักทั้งหมด นะ นี่ครับลูกหลานทั้งหมดเลยครับช่วยกันปลูกครับ พื้นที่ทั้งหมด5ไร่ครับ ก็ ลงตอนแรกก็ประมาณ400ต้นครับผม พอกลับจากดอนดึงนะครับบ้านหมี่ นะครับเราก็ มาปลูกทองอุไรนะฮะที่คลองหน้าบ้านนะครับฝั่งคลอง นะฝั่งในคลองก็เป็นทองอุไรครับ ด้านนอกถนนก็เป็นคูนทั้งปลูกโตแล้ว นะครับเห็นไหมครับ นะฮะ โอเคนะครับพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผู้ให้ย่อมเป็นที่รักของผู้รับเสมอนะครับสวัสดีครับ